สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพาไปเก็บผักขมจ้า ก่อนสิพาไปเก็บข่อยก็ไปพ้อเห็ดหนังไก่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ต่ำต่ำแต่ข่อยก็บ่ได้เก็บดอกจ้าไปเลยจ้าเฮาไปเก็บผักขมกันเลยจ้า พี่น้องผักขมมันใหญ่แล้ว ถ้ามาเก็บผักขม หลายคัก มื้อที่ข่อยบอกว่า มื้อที่ข่อยบอกว่าฝากไว้ก่อนเด้อ กำลังพอดีเลย กำลังงาม หลายคักพี่น้อง มาเก็บผักมาเก็บ เก็บเอาแต่อันงามๆมัน หลายคัก กำลังสวยเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง เก็บนำกันเก็บนำกันมาเด้อ งามค่ะพุ่นยาวไปพุ่นเลย เก็บเก็บเก็บข่อยขอเก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่เก็บเอาหลายดอกพี่น้อง เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆดอกวะ เก็บเอาไปพอลวกกินกับตำป่นก่อนไว้มันใหญ่กูนี่หน่อยหนึ่งอีกก่อน บางต้นมันก็ยังบ่ทันใหญ่อะ บางต้นก็ยังบ่ทันใหญ่อยู่แต่ถ้าสิใหญ่กว่านี้ก็ เขาอาจสิมาตัดถิ่มอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เขาอาจจะมาตัดถิ่มอีก คือก็เลือกเก็บเอา เพราะมันเป็นหม่องสวนสาธารณะ มื้อนี้วันจันทร์คนบ่ค่อยมีคนมาย่างเนาะ ข้อยก็เลยมาเก็บ เป็นวันหยุดนำแหละ เลือกเอาพี่น้อง งามงาม ลวกผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ เลือกเอาต้นใหญ่ๆเลือกเอาต้นใหญ่ๆมัน ลองเก็บมากินเบิ่งเด้อผู้ใดเห็นอยู่เมืองนอก แล้วสิติดใจเด้อสิบอกให้ หลายขนาด ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันก็สิงาม ถืกฝนมาอีกจักสองสามมื้อ เดี๋ยวก็ฝนตกแล้วเนี่ย มันเนี่ยกำลังขึ้น